เราพากันล่องแม่น้ำลพบุรีขึ้นไปทางเหนือจากเมืองลพบุรี แล้วขึ้นท่าน้ำที่วัดอัมพวันกันค่ะ วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมใจของชาวมอญบางขันหมากค่ะ ชาวมอญที่นี่นั้นพูดและสื่อสารกันด้วยสองภาษาค่ะ ภาษามอญและภาษาไทย ซึ่งภาษามอญที่สื่อสารกันอยู่แม้ว่าน้อยลง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สืบต่อให้กับรุ่นต่อไปค่ะ นอกจากชุมชนชาวบางขันหมากจะเป็นชุมชนที่เก่าแก่ชุมชนหนึ่งของจังหวัดลพบุรีแล้ว ยังมีความเชื่อและประเพณีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งประเพณีที่สำคัญนั้นประกอบไปด้วย ประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญบางขันหมาก เวลาเพลจะมีการนำข้าวแช่ไปถวายเพลพระในตอนบ่าย และมีการร่วมก่อเจดีย์ทรายกันในช่วงเย็น ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งถือเป็นคติความเชื่อของชาวมอญเกี่ยวกับยารักษาโรค และชาวมอญเชื่อกันว่าการทำบุญด้วยน้ำผึ้งจะได้อานิสงส์มาก เพราะน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะ สำหรับในเรื่องของอาหารการกินของชาวมอญบางขันหมากนั้น ยังคงเป็นอาหารมอญพื้นถิ่น เช่น ข้าวแช่ ซึ่งชาวมอญจะเรียกว่าเปิ้งตาด รสชาติกลมกล่อม มีวิธีทำที่ปราณีต ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวมอญเลยทีเดียว สำหรับประเพณีเทียเริ่มเจียเปิ้งฟ้า ภาษามอญ แปลเป็นภาษาไทยว่าการล้อมวงกินข้าว จุดเริ่มต้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีการปรับรูปแบบจากบรรพบุรุษชาวมอญที่ย้ายถิ่นฐานมาจังหวัดลพบุรี มาร่วมวงกันกินข้าวในหมู่บ้านของชาวไทยเชื้อสายมอญ จากนั้นชมรมไทยรามัญวัดอัมพวัน จึงมีการฉลองและนำแนวคิดการจัดงาน
และการรวมชาติพันธุ์ต่าง ๆ ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง